Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
สวัสดีค่ะ พบกับปิ่นอีกเช่นเคยนะคะ ไหนใครบ้างคะอยากให้งานบ้านนะคะ เป็นเรื่องสบายๆนะคะ เหมือนมีแม่บ้านมาช่วยทำความสะอาดบ้านให้บ้างคะ ทั้งดูดฝุ่นขัดถูพื้นนะคะ ซักเป่าแห้งแล้วก็ยังช่วยกำจัดกลิ่นนะคะ ได้แบบครบจบเลยค่ะ ช่วยลดภาระเรื่องการทำความสะอาดบ้านของเรานะคะ ได้อีกเพียบเลยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่มีสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็ยิ่งเข้าทางเลยนะคะ เพราะว่าเขามีระบบเปลี่ยนน้ำประปานะคะ ให้กลายเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อได้นะคะ แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะ บอกเลยนะคะว่าพูดมาขนาดนี้แล้วทุกคนอยากรู้ใช่ไหมคะว่าเจ้าตัวสินค้าที่ปิ่นจะมารีวิววันนี้นะคะ คืออะไร และเจ้าตัวสินค้าที่ปิ่นจะมารีวิวในวันนี้นะคะ นั่นก็คือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะคะ จากทาง Mr. Robot นะคะ รุ่น Hybrid Ultra Wash นะคะ ทุกคนบอกเลยนะคะว่ารุ่นนี้เขาสามารถสั่งการผ่านมือถือได้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันเจ๋งๆของเจ้าตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
เมื่อเราแกะกล่องออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าในกล่องนะคะมีอุปกรณ์อะไรมาให้เราบ้างค่ะ ภายในกล่องนะคะก็จะมีคู่มือการใช้งานนะคะ มาให้เราแบบละเอียดเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบตัวแท่นชาร์จกันนะคะ แล้วก็ตัวฐานขึ้นนะคะ ของเจ้าตัวหุ่นยนต์ค่ะ และด้านหลังนะคะก็จะเป็นรูเสียบสายไฟนะคะ เราสามารถเสียบสายไฟนะคะ แล้วก็เก็บสายไฟนะคะ ได้อย่างเป็นระเบียบมากๆเลยค่ะ เราก็จะทำการกดปุ่มโฮมนะคะ ให้เจ้าตัวหุ่นยนต์เดินกลับไปที่แท่นชาร์จนะคะ ตัวหุ่นยนต์นะคะก็จะใช้เวลาในการชาร์จทั้งหมด 4 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ใช้งานได้ยาวนานถึง 150 นาทีเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นกันเลยดีกว่านะคะ ดีไซน์ของเขานะคะก็จะเป็นสีขาวนะคะ ดูมินิมอลมากๆเลยนะคะ ด้านหน้านะคะก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะคะ ที่มาพร้อมกับตัวกันชนนะคะสำหรับรับแรงกระแทกค่ะ ด้านบนนะคะก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะคะ หุ่นยนต์รุ่นนี้นะคะเขามีตัวเซ็นเซอร์มารอบตัวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านบนด้านหน้าด้านข้างนะคะ แล้วก็ด้านล่างของตัวหุ่นยนต์นะคะเขาก็มีตัวเซ็นเซอร์มาให้เราถึง 3 ตัวด้วยกันเลยนะคะสำหรับตรวจจับนะคะ พื้นที่ต่างระดับตรวจจับฝุ่นนะคะ ได้อย่างอัจฉริยะมากๆเลยนะคะ ด้านซ้ายนะคะก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะคะ มาให้เราแบบครบวงจรเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถตั้งค่านะคะ ตัวหุ่นยนต์หรือว่าสั่งงานตัวหุ่นยนต์นะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชันมือถือได้เลยนะคะ เราสามารถนะคะกำหนดขอบเขตในการทำความสะอาดของเจ้าตัวหุ่นยนต์ได้นะคะ แล้วก็สามารถตั้งค่านะคะ ช่วงเวลาในการทำความสะอาดของตัวหุ่นยนต์ได้เลยนะคะ แม้ว่าเรานะคะจะไม่ได้อยู่ที่บ้านนะคะ ก็สามารถสั่งงานเจ้าตัวหุ่นยนต์นี้นะคะ ผ่านทางมือถือได้อย่างสะดวกสบาย มากๆเลยนะคะ ต้องการแบบไหนนะคะ อยากจะใช้งานแบบแมนนวลนะคะ ก็สามารถสั่งงานผ่านมือถือได้โดยตรงเลยค่ะตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะคะเขามีระบบนำทางนะคะหลบหลีกสิ่งกีดขวางนะคะเฟอร์นิเจอร์ต่างๆภายในบ้านของเรานะคะได้อย่างครอบคลุมทั่วทุกมุมบ้านเลยค่ะเดินแบบไม่มีมั่วนะคะหลบเก่งด้วยระบบนำทาง LDS Laser Navigation นะคะสามารถที่จะเข้าไปทำความสะอาดนะคะในจุดที่เราไม่สามารถเข้าถึงได้นะคะแล้วก็ยังสามารถที่จะหลบหลีกสิ่งกีดขวางภายในบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเก้าอี้นะคะหรือว่าเป็นโต๊ะที่มีขานะคะเจ้าตัวหุ่นยนต์นะคะก็สามารถที่จะลัดเลาะนะคะทำความสะอาดนะคะได้อย่างทั่วถึงเลยค่ะนอกจากนี้นะคะเจ้าตัวหุ่นยนต์นะคะเขาก็มีระบบตรวจจับนะคะแล้วก็สามารถที่จะขึ้นพรมนะคะหรือว่าขึ้นที่สูงนะคะได้ถึง 20 มิลลิเมตรเลยนะคะเจ้าตัวหุ่นยนต์ตัวนี้นะคะเขาสามารถที่จะเข้าไปทำความสะอาดภายในบ้านของเรานะคะได้อย่างทุกจุดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นจุดที่เข้าถึงยากนะคะอย่างเช่นใต้โซฟานะคะที่ถ้าเกิดว่าเราจะต้องทำเองนะคะก็คงจะต้องมุดนะคะจนปวดหลังอย่างแน่นอนค่ะแต่เจ้าตัวหุ่นยนต์นะคะเขาสามารถที่จะเข้าไปทำความสะอาดนะคะในจุดต่างๆนะคะได้อย่างสะดวกสบายมากๆเลยนะคะทำให้งานบ้านนะคะเป็นเรื่องง่ายๆขึ้นมาเลยค่ะและด้วยพลังการดูดฝุ่นนะคะที่มาถึง 2,700 PA นะคะสามารถที่จะเก็บเศษผงเศษขนสัตว์นะคะไม่ว่าจะเป็นเศษอาหารเศษเล็กเศษน้อยนะคะได้อย่างสะอาดเอี่ยมเลยค่ะเขามาพร้อมกับนะคะเจ้าตัว Duo Mop นะคะที่จะช่วยขัดถูพื้นบ้านเรานะคะให้สะอาดเอี่ยมขึ้นไปอีกค่ะพร้อมกับกล่องเก็บฝุ่นนะคะที่บรรจุได้ถึง 400 มิลลิลิตรเลยค่ะหลังจบการทำงานนะคะเจ้าตัวหุ่นยนต์นะคะก็จะเดินกลับไปที่ตัวแท่นชาร์จนะคะนอกจากจะชาร์จแบตได้แล้วนะคะเจ้าเครื่องนี้ก็ยังสามารถที่จะซักผ้าเป่าแห้งนะคะทำให้ผ้าของเรานะคะไม่เกิดเชื้อรานะคะไม่เกิดแบคทีเรียนะคะแล้วก็พร้อมใช้งานในครั้งต่อไปได้เลยค่ะถ้าต้องการที่จะทำความสะอาดเพิ่มเติมนะคะก็สามารถที่จะแกะตัวม็อบนะคะออกมาซักทำความสะอาดได้นะคะบางจุดของตัวเครื่องนะคะก็สามารถที่จะแกะออกมานะคะแล้วก็เช็ดทำความสะอาดได้ค่ะตัวถังเก็บฝุ่นนะคะเราสามารถที่จะแกะออกมาทำความสะอาดได้นะคะด้านในนะคะก็จะมีพวกเศษผงเศษขนนะคะอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะตรงนี้นะคะเขาก็จะมีเป็นตัวแปรงนะคะสำหรับทำความสะอาดมาให้เราด้วยนะคะใช้งานง่ายมากๆนะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวที่สำหรับกรองฝุ่นนะคะเราสามารถที่จะเช็ดทำความสะอาดได้เลยค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นวิธีการเติมน้ำนะคะใส่ตัวถังน้ำนะคะตัวถังนะคะเขาจะมีก๊อกด้านล่างนะคะที่สำหรับทิ้งน้ำที่เป็นน้ำเสียนะคะสังเกตได้เลยนะคะว่าน้ำนะคะจะมีความสีแบบขุ่นๆนะคะเพราะว่าเราได้ทำความสะอาดมาแล้วหลายครั้งนะคะเมื่อเราทิ้งน้ำเสียจนหมดนะคะแล้วก็ปิดก๊อกนะคะให้เรียบร้อยค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะเปิดจุกก๊อกด้านบนนะคะเพื่อเป็นการเติมน้ำที่เป็นน้ำดีเข้าไปนะคะเราจะเติมน้ำนะคะในปริมาณที่เหมาะสมนะคะพอเติมน้ำเสร็จนะคะเราก็ปิดจุกก๊อกให้เรียบร้อยค่ะทุกคนจะสังเกตเห็นนะคะว่าไฟจะเป็นสีแดงนะคะเมื่อเราใส่ถังน้ำเข้าไปนะคะในฝั่งที่ถูกต้องเลยนะคะไฟก็จะเป็นสีขาวนะคะแล้วก็พร้อมใช้งานได้ทันทีเลยค่ะเจ้าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวนี้นะคะเขาประกันตัวเครื่องอยู่ที่2ปีนะคะแล้วก็ตัวแบตเตอรี่อยู่ที่ 1 ปีนะคะ ทางแบรนด์ของเขานะคะ มีบริการรับส่งสินค้าตรวจเช็คส่งซ่อมนะคะฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ ในระยะเวลารับประกันค่ะ ตัวสินค้ามีคุณภาพนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยให้คำปรึกษาตลอดระยะเวลาการใช้งานเลยนะคะ เขามีศูนย์บริการหลังการขายทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ใส่ใจดูแลทุกช่องทางนะคะ เขามีสโลแกนด้วยนะคะ ว่าเขาจะไม่ทิ้งไม่เทไม่หนีไม่หายแน่นอนค่ะ การันตีความพึงพอใจหลังการขายแน่นอนนะคะ
เฮ้ยสุดยอดจริงๆนะเนี่ยเฮ้ยสุดยอดจริงๆแหละอาเม่นะทำฝุ่นแล้วบ้านทุกวันนั้นเฮ้ยหุ่นยนต์เขาเก่งมากๆดูดฝุ่นได้สุดยอด
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้าตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะตัวนี้นะคะ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆของเขานะคะ คุณภาพดีมากๆเลยนะคะ ทั้งตัวแบตของเขานะคะที่ให้มาถึง 5,000 มิลลิแอมป์เลยนะคะ และการใช้งานนะคะชาร์จทั้งหมด 4 ชั่วโมงนะคะ สามารถที่จะใช้งานได้นานถึง 150 นาทีเลยนะคะ และก็ไม่เป็นอันตรายต่อน้องสัตว์ด้วยนะคะ มีระบบเซ็นเซอร์อย่างดี แล้วก็มีระบบที่เปลี่ยนน้ำประปานะคะ ให้กลายเป็นยาฆ่าเชื้อ แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์ด้วยนะคะ ใส่ใจสัตว์เลี้ยงของเรามากๆเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะไปทดลองใช้นะคะ แล้วก็อยากจะรู้ว่าตัวเครื่องนี้นะคะ ดียังไงสามารถไปที่สาขาใหญ่ได้ที่ไหนบ้างนะอามิ
ได้ที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็เมกะบางนานะคะ
เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะปิ่นจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง FIRSTHEP ให้ปิ่นด้วยนะคะ วันนี้ปิ่นและอาเมะนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อุ้ยอาเมะขอตัวลาไปก่อนปิ่นอีกค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย